สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์สวัสดีครับท่านอาจารย์
ครับก็เริ่มต้นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมอาจารย์เชษฐวุฒิภูมิพิพัฒน์พงศ์นะครับจาก
ครับ
พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็มีทีมงานท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัฐวุฒิรู้แทนคุณนะครับท่านจาก ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธานะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ธวัชชัยเหล่าวิจิตรนะครับก็จะเป็นทีมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำแผนการทำกลยุทธ์ยุทธศาสตร์นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมา
อ๋อครับอาจารย์ ครับอาจารย์
สัมภาษณ์คุณธีรพงศ์นะครับในมิติของ
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมก่อสร้างข้อมูลพื้นฐานเท้าความนิดนึงก็คือว่าทางพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับเราได้ร่วมมือกับทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ ครับอาจารย์
สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็มองว่าในอุตสาหกรรมก่อสร้าง GDP มันอาจจะโตน้อยแล้วกันนะครับเทียบกับอุตสาหกรรมอื่น
ครับ ครับ
เขาก็เลยอยากจะมองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเพิ่ม GDP ในอุตสาหกรรมนี้ด้วยนวัตกรรมยังไงจากข้อมูลพื้นฐานอื่นๆนะครับทางสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับเขาก็บอกว่า sector หนึ่งที่มีส่วนแบ่งการตลาดเยอะมากก็คือเรื่องของการสร้างบ้านเดี่ยว
ใช่ครับ
บ้านพักอาศัย
ใช่ครับ
อาจจะรวมไปถึงบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ตึกแถวเพื่อพักอาศัยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งวันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนคุณธีรพงศ์ซึ่งเป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นธุรกิจหลักเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อาจจะรบกวนคุณธีรพงศ์เล่า background บริษัทนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแนวโน้มของอุตสาหกรรมประมาณนี้
อ๋อครับ ครับครับบริษัท
นะครับ
SC Grand นะครับเป็นบริษัทที่รับสร้างบ้านอย่างเดียวเลยโดยเฉพาะนะครับเราไม่ทำอาคารอื่นนะครับเราอยู่ในตลาดรับสร้างบ้านเนี่ย บริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทในเครือของบริษัทรับสร้างบ้าน ที่มีอายุยาวนานมากนะครับคืออยู่ในเครือซีคอนกรุ๊ป นะครับสร้างบ้านมาก็60กว่าปีแล้วสร้างบ้านให้ประเทศไทยเนี่ยประมาณสัก 20,000 กว่าหลังแล้ว
ครับ
นะครับ น่าจะเป็นผู้รับจ้างรายแรกที่ทำบ้านจัดสรรในเมืองไทยด้วยนะครับแล้วก็ทำอาคารพาณิชย์ตรงแถวสยามสแควร์นะครับโดยท่านกอบชัย
ครับ
ซ.โสธิกุลผู้ก่อตั้งบริษัทนะครับเราอยู่ในตลาดนี้จนเรารู้ว่าตลาดมันเป็นตลาดขนาดใหญ่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับตลาดปีนึงเนี่ยมูลค่าหลายหมื่นล้านเฉพาะบริษัท ที่อยู่ในสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ย ในประเทศไทยจะมีสมาคมอยู่2สมาคมสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านจะเป็นหนึ่งใน2สมาคมนั้นนะครับ ปีหนึ่งก็สร้างบ้านเนี่ยก็เป็นหมื่นล้านแล้วทุกๆปียอดไม่เคยตกแต่ว่ามันเป็นเหมือน real demand นะครับคือความต้องการของคนเนี่ยก็จะคงที่ คือจะไม่เหมือนธุรกิจอสังหาที่เป็นพวก developer นะครับเขาจะมีการขึ้นการลงของความต้องการแต่ของเราเนี่ยก็จะนิ่งๆอยู่ประมาณหมื่นล้านตัวเลขบวกลบนะครับบริษัทเราเนี่ยเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่ใน4ปีเนี่ยก็จะมียอดขายอยู่ในหลักร้อย200กว่าล้านเนื่องจากเรามองว่า การก่อสร้างเนี่ยเป็นเหมือนอุตสาหกรรมนะครับเราจะไม่ทำเป็นคล้ายๆ custom made 100%เราจะทำเป็นกึ่งอุตสาหกรรมก็คือระบบโครงสร้างของเราเนี่ยจะใช้ ระบบ precast นำมาประกอบเป็นชิ้นๆจากนั้นก็ค่อยก่ออิฐ นะครับทำหลังคาที่หลังจนกระทั่งส่งมอบงานเสร็จซึ่งเรามีเหตุผลว่าทำไมเราถึง ไม่ทำระบบอื่นที่ไม่ใช่ระบบ precast คานเป็นชิ้นๆนะครับจริงๆธุรกิจของเราเนี่ยเราสร้างบ้านในที่ของลูกค้าซึ่งที่ของลูกค้าเนี่ยเราเรียกว่าไซต์งานแล้วกันนะครับไซต์งานเนี่ยจะมีสภาพที่เรา control ไม่ได้เราไม่ทราบเลยจริงๆว่าซอยมันจะเล็ก
อือฮึ
ที่มันจะใหญ่จะกว้างหรือที่ข้างๆมันจะเยอะแค่ไหนอยู่ในชุมชน หนาแน่นขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นการนำชิ้นส่วนเล็กๆนะครับเป็นชิ้นๆเล็กๆเนี่ยค่อยๆทยอยเข้าไปและติดตั้งเนี่ย มันจะทำให้เราก่อสร้างได้ทุกสถานการณ์แล้วก็ทุกพื้นที่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในธุรกิจ Developer เรามีไซต์งานที่ควบคุมได้ขนาดใหญ่นะครับเราอาจจะไม่ทำ precast ทีละชิ้นก็ได้
อืม
ถูกไหมครับเราก็ทำเป็นโมดูล เป็นห้องเลยหรือว่าเป็นหลังหรือเป็นชั้นเลยนะครับแล้วก็วางต่อกันไปเนี่ย
ครับ
การก่อสร้างก็จะเร็วกว่านี้นะครับแต่เราคงไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะเราอยู่ในธุรกิจเราสร้างบ้าน
อือฮึ อย่างนี้แสดงว่า บริษัทเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ ถ้าทางอุตสาหกรรมก็จะบอกว่ามันพยายามเปลี่ยนจาก Customize ให้มันเป็น Mass Production มากขึ้นแต่ไม่ Mass ขนาดเท่ากับdeveloper
ใช่ครับ
รายใหญ่
ใช่ครับเพราะเหตุมันแมสขนาดนั้นไม่ได้อาจารย์ครับ
ครับ แล้วเรื่องการควบคุมต้นทุนเปรียบเทียบระหว่าง สร้างบ้านแบบพื้นฐานธรรมดาเลยเข้าไปเทปูนก่ออิฐเนี่ยกับที่เริ่มทำให้มันเป็น mass มากขึ้นเนี่ย ต้นทุนส่วนไหนเพิ่มขึ้นส่วนไหนลดลงสักเท่าไหร่พอกะได้ไหมครับ
ได้ครับอาจารย์ต้นทุนเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆก็คือ ค่าวัสดุกับค่าแรงงานใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราทำ precast เนี่ย อาจารย์เชื่อไหมครับว่าค่าวัสดุเนี่ยไม่ได้แพงกว่าเพราะ waste มันน้อยกว่า
ครับ
นะครับและการแรงงานเนี่ยจะถูกกว่าเยอะเลยนะครับ
อือฮึ
โดยรวมแล้วเนี่ยต้นทุนของงาน precast เนี่ย ในธุรกิจบ้านนะครับก็จะต่ำกว่า
อือฮึ
พวกไปหล่อในที่นะครับแล้วก็เรา มันติดเรื่องนี้ด้วยครับอาจารย์เรื่องของฤดูกาล สมมุติว่าเราหล่อในที่ผ่านหน้าฝนเนี่ย
ครับ
นะครับเวลาจะยาวนานมากถูกไหมครับเพราะทำงานลำบากแต่
อืม
precast นี่ไม่ใช่นะครับเราทำงานอยู่ในโรงงานนะครับโรงงานเราก็ทำไปเรื่อยๆจะฝนตกจะเกิดอะไรขึ้นกลางวันคือเราทำได้หมดนะครับคุณภาพเราก็ควบคุมได้ดีพอเรามาติดตั้งเนี่ยต่อให้เป็นหน้าฝนเนี่ยเราก็ติดตั้งได้เพราะคอนกรีตมันเซ็ตตัวเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ยเราจะค่อนข้างจะทำได้ดีกว่า
อือฮึ
ถ้าทำแบบอุตสาหกรรม
แสดงว่าที่นี่โมเดลบ้านก็จะค่อนข้างเรียกว่าต้องมีแบบเฉพาะและให้ลูกค้าเลือกตามแบบเพราะว่าถ้าจะมาเป็นแบบที่เป็น Customize ตามใจลูกค้าเลยก็จะทำระบบ Precast ยาก
ใช่ครับจะทำเป็นอุตสาหกรรมยากมากอันนั้นต้องเป็น
ครับ
custom made 100%
โอเค
ครับ
อุตสาหกรรมก่อสร้างในอนาคตเนี่ยคิดว่าในระดับ
ครับ
เรียกว่า SME เนอะนะครับในระดับ
ครับ
SME แล้วก็ในการปลูกสร้างในกลุ่มที่อยู่อาศัยในบ้านเดี่ยวที่เป็นตลาดใหญ่เนี่ย
ครับ
คิดว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรเพิ่มเติมในอนาคตบ้างครับ
อ๋อ ครับ จริงๆในระดับ SME หรือในธุรกิจของเราเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกับธุรกิจใหญ่หรือระดับประเทศอะไรเลยนะครับจริงๆเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราใช้มานานแล้วก็คือระบบ Precast
ครับ
นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับผมเลือกที่จะใช้ชิ้นส่วนเล็กๆมาต่อกัน
อือฮึ
เพราะการเข้าถึงไซต์งานนะครับการจัดการแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตนะครับ
ครับ
เรื่องของ Precast เนี่ย จากชิ้นเล็กๆเนี่ยมันสามารถทำเป็นโมดูลเป็นกล่องนะฮะหรือเป็นโมดูลรูปร่างไหนก็ได้แล้วมาประกอบกันผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่น
ครับ
โรงแรมที่จีนนะครับที่เขายกทั้งห้องเลย
อือฮึ
มาต่อกันเป็น
อ๋อเหมือนรังผึ้งมาวางวางวางเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็น โมดูลเล็กๆหนึ่งโมดูลคือหนึ่งห้อง
ครับ ครับ
นะครับในเมืองไทยสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้สักเกือบ30 ปีมาแล้วเนี่ยสร้างโรงแรมแถวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาก็จะหล่อระเบียงแต่ก่อนอาจารย์จำได้ไหมฮะสถาปัตยกรรมก็ระเบียงจะเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับแล้วก็จะ เป็นการทำซ้ำที่สวยงามนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการทำซ้ำที่สวยงามมันก็ดีกับการก่อสร้างเหมือนกันนะครับมันก็ทำเป็นโมดูลระเบียงไปต่อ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 กันเนี่ยก็
อือฮึ
เทคโนโลยีนี้ใช้มาหลายสิบปีแล้วครับอาจารย์แล้วก็ผมคิดว่านะครับตอนนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
concrete printing
อือฮึ
เราสามารถปริ้นชิ้นงานนะครับได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามา apply ใช้นะครับอาจจะปริ้นออกมาเป็นอาคารเลยก็ได้นะครับหรือปริ้นออกมาเป็นโมดูลเล็กๆแล้วทำมาต่อกันเนี่ย
ครับ
ก็ได้เหมือนกันผมคิดว่าอนาคตน่าจะไปทิศทางนี้ครับ
อืมหมายถึงที่เป็น 3D Printing
3D Printing ครับ
เป็น 3D Printing คิดว่าประเทศไทยมีโอกาส นำเข้ามาใช้
ตอนนี้มีแล้วนะครับอาจารย์มี
ครับ
SCG ทำอยู่
ที่สระบุรี
ทำ ครับแต่ผมคิดว่านะครับโดย concept ของเทคโนโลยีเนี่ยมัน apply ไปอย่างที่ผมบอกได้
ครับ
ทำเป็นโมดูล
อือฮึ
แล้วก็มาประกอบเป็นชิ้นใหญ่
ครับ
ใช้เวลารวดเร็วเนี่ยได้
อือฮึ
แต่เทคโนโลยีอาจจะต้อง เสริมมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอย่างเช่นการเสริมเหล็กหรือว่าอะไรที่ชิ้นงานจะต้องมีความซับซ้อนได้มากกว่านี้ตอนนี้เรา
ครับ
มันมีข้อจำกัดเรื่องของการเดินหัว printing
ครับ
นะครับหัวปรินเตอร์ครับ
แล้วในเชิงบริหารจัดการการก่อสร้าง
ครับ
คุณธีรพงศ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับในอาจจะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการดีไซน์ที่มีนวัตกรรมอะไรเข้ามาช่วยหรือว่าการก่อสร้าง มีนวัตกรรมอะไรที่เข้ามาช่วย report
อ๋อครับ
มีการตรวจ defect อะไรพวกนี้
ครับเมื่อกี้ลืมพูดนิดหนึ่งครับเรื่องจริงๆเรื่องการทำโมดูลหรือว่าการทำ
นะครับ
precast ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กมาประกอบกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าจะให้แม่นยำเนี่ยมันอาจจะต้องมีโมเดลก่อนนะครับเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า BIM
ครับ
นะครับ BIM เนี่ยก็จะจำลองโมเดลอย่างละเอียดเลยนะครับ
อือฮึ ครับ
เป็นชิ้นๆชิ้นๆแล้วก็มาประกอบกัน
อือฮึ
นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ เราสามารถรู้ล่วงหน้านะครับ
ครับ
เราสามารถหล่อชิ้นงานได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็การประกอบชิ้นงานจะง่ายมาก
ครับ
ครับผม อันนี้เทคโนโลยีนี้ก็จะช่วยเสริมเหมือนกันแล้วก็การจัดการนะครับซึ่งมันเป็นผลดีมันก็เป็นการบังคับให้คนทำงานเนี่ยต้องเตรียมการล่วงหน้าเพราะต้องทำโมเดลก่อนถูกไหมครับ
อือฮึ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นความละเอียดเนี่ยหรือความพลั้งพลาดเนี่ยก็จะน้อยลงไปเยอะความแม่นยำจะมากขึ้น
ครับ อือฮึ
ครับผมคิดว่า2ตัวนี้ครับที่อนาคตน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มแล้วนะครับในวงการรับสร้างบ้านเนี่ยก็มีคนใช้บิมแล้วนะครับ
ครับ อือฮึ อืม
จริงๆบริษัทผมก็ใช้แล้วเหมือนกัน
เหรอครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอ
นะครับ
BIM จะเป็นอาจจะต้องเป็นสเกลโครงการที่ใหญ่สักประมาณหนึ่งถึงจะคุ้ม
บ้านที่ผมสร้างเนี่ยก็จะทำโมเดลจำลองในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่อไฟท่อน้ำเนี่ยเรารู้หมดเลยว่าเราจะตั้งไว้ตรงไหน
ครับ
นะครับท่อยาวเท่าไหร่จริงๆรู้ได้ขนาดนั้นนะครับ
อืม ครับ
มันก็ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าผมคิดว่าบ้านเล็กๆก็ทำได้ครับถ้าบ้านหลังนั้นสามารถขายซ้ำได้อีก 10-20 ครั้งคุ้มค่าที่จะทำ
อืม อืม แล้วในมุมของสมมุติเทคโนโลยีเรื่อง BIM เนี่ยนะครับ
ครับ
คิดว่า จะทำยังไงให้ผู้ประกอบการอาจจะไซส์ M หรือลงไปถึงไซส์ S เนี่ยเขามีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีพวกนี้เพิ่มขึ้น
ครับ คน100คนอาจจะไม่ได้พยายามที่จะรู้ทั้ง100 คนถูกไหมครับเพราะอาจจะเสียเวลาทำงานหลักเขาทีนี้ถ้าเราสามารถกระจายไปหาเขาได้อย่างรวดเร็วนะครับอาจจะมีการสอนการใช้ฟรีนะครับการทดลองใช้โดยภาครัฐเป็นผู้ลงทุนเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ผมคิดว่ามันก็จะส่งเสริมนะครับพอเขาเห็นประโยชน์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะใช้กันต่อไปเองแต่ตอนนี้มันเหมือนกับ เขารู้ว่ามีนะครับแต่ว่า
อือฮึ
จะไปหาจากไหนไปหาได้ง่ายๆยังไงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายครับอาจารย์ครับ
อืม ครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยนะ
ครับ
เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากบิมบ้าง
ราคาที่เขาได้เนี่ยไม่ต้องเผื่อ ใช่ไหมครับถ้าเราคำนวณหรือกะความประมาณคร่าวๆเนี่ย แน่นอนนะเราทำธุรกิจเราต้องเผื่อความเสี่ยง ไอ้เผื่อเนี่ยถ้าเราเผื่อเยอะไปมันก็จะเป็นกำไรส่วนเกินในตอนหลังใช่ไหมครับคนที่เสียประโยชน์ก็คือลูกค้านะแต่ถ้าเราเป๊ะพอดีแล้วเราตกลงกันไว้ว่ากำไรที่เราต้องการเท่านี้ลูกค้าก็ได้ประโยชน์เลย
แล้วนอกจาก Precast ที่เป็นนวัตกรรมการก่อสร้างอันนี้แล้วนะ
ครับ
อย่างเช่นงานระบบอื่นๆนะครับ มีอะไรนำเสนอลูกค้าไหมที่เป็นนวัตกรรมอย่างเช่นดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมระบบจัดการน้ำขยะอะไรเงี้ยพลังงาน
อ๋อ คืออย่างนี้ครับบังเอิญบริษัทเรานะครับ SC Grand เนี่ยเป็นบริษัทสร้างบ้านอัจฉริยะนะครับรายแรก และตอนนี้น่าจะเป็นรายเดียวของเมืองไทยด้วยก็คือ เรา ติดตั้งอุปกรณ์อัจฉริยะที่เรียกว่า Internet of Things นะครับการ control ทุกอย่างผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ว่าจะการ control ระบบล็อกระบบแอร์ระบบไฟนะครับระบบปรับอากาศนะครับ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมการประหยัดอะไรเนี่ย
เรื่อง สิ่งแวดล้อม พลังงาน
ของเราใช้โซลาร์เซลล์นะครับก็ ครับก็จะ ช่วยเรื่อง ประหยัดพลังงานแล้วก็โลกร้อนพอสมควรถูกไหมครับ
พวกนี้เรามีวิธีกระตุ้นให้ลูกค้าเขาจะเป็นของบ้านเขาเห็นด้วยยังไงหรือว่าไม่ยากเลยปุ๊บง่ายๆก็เชื่อแล้ว
ไม่ได้ครับอาจารย์
ไม่ง่ายนะโอเคทำไง
คือลูกค้าเนี่ยจะประเภทรู้มาก่อนหรือ prefer มาก่อนว่าจะใช้เทคโนโลยีพวกนี้พอมาเจอเราก็จะ happy นะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าสร้างบ้านนะครับต้องเรียนตรงว่าเรื่องนี้มันเป็นส่วน ทีหลังเลยจากการที่เขาได้บ้านที่ถูกใจราคา ถูก budget นะครับแล้วก็ความแข็งแรงทนทานอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญก่อนอันดับแรกส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมือน add on ได้ก็โอเคมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ลูกค้าวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นประโยชน์มันไม่เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่เคยทดลองใช้มาก่อนนะครับอย่างเช่น ระบบเตือนภัยหรือระบบ digital door lock ซึ่งมันจัดการได้หลายรูปแบบเนี่ยแต่ผมเชื่อนะครับว่าเขาใช้ไปเนี่ยเขาจะเลิกใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยเข้าสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยปริยาย
ทีนี้คิดว่าอะไรจะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เนี่ยเจ้าของเนาะไม่ค่อยอยากจะ ตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ไม่อยากจะใช้มัน
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของราคา นะครับกับ2เนี่ยความกลัวว่ายุ่งยากถ้ามีอะไรกับบ้านแล้วเนี่ยการจะเรียกคนมาซ่อมมาบำรุงรักษาเนี่ย มันยากเย็นมากแต่จริงๆถ้าเขา มาทราบลึกๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าพวกนี้มันก็คือระบบไฟฟ้าหลัก แล้วก็ add on อุปกรณ์บางอย่างเข้าไปเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรแล้วแถมมีคนดูแลหลังการขายเนี่ยนะครับแต่เรื่องความกลัวก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องมีโดยเฉพาะท่านที่สูงอายุหน่อย ถูกไหมครับ
นอกเหนือจากเรื่อง PCAST กับ BIM ถ้าเป็นด้านวัสดุสร้าง
ครับอาจารย์ ครับ
มีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรที่ กำลังมาในยุคนี้ไหมครับ
ครับจริงๆเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าเราใช้คอนกรีตก็ปกตินะครับเหล็กปกติทุกอย่าง
ครับ
อิฐมวลเบาอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีกลางๆนักหลายสิบปีที่แล้วนะครับผมเล่าให้อาจารย์ฟัง อย่างนี้นะครับเมื่อสักไม่ต้องไกลครับสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนยังเลือกอิฐแดงนะครับ ปริมาณคนที่เลือกอิฐแดงมากกว่าอิฐมวลเบายังเยอะอยู่เลย ทั้งที่อิฐมวลเบาทำตลาดมาหลายสิบปีเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาหลายสิบปีถูกไหมครับแต่ทางผมเนี่ยเห็นแล้วเป็นวิศวกรนะครับผมเห็นแล้วว่าอิฐมวลเบาเนี่ยมันดีกว่าด้วยประการทั้งปวงนะครับก็เลยบังคับให้เป็น วัสดุมาตรฐานนะครับคือถ้าสร้างบ้านกับเรา option ของเราไม่มีการใช้อิฐแดง
อ๋อทั้งหลังไม่มีอิฐแดงเลยนะครับ
ไม่มีเลยครับ
ห้องน้ำ
ไม่มีครับอิฐมวลเบาใช่ครับแล้วมันก็ถูกพิสูจน์มาหลายสิบปีแล้วจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับความเชื่อของคนทั่วไปเนี่ยบางคนก็ยังเชื่อเรื่องอิฐแดงมากกว่า
ห้องน้ำก็ใช้มวลเบานะ
นะครับหรือบางทีเราโฆษณาไปก็อาจจะมีดราม่าบ้างนะครับเพราะมันมีเรื่องของความเชื่อจริงๆนะครับ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่มีแต่ว่าเรื่องงานสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของอิฐมวลเบาที่เราใช้แล้วก็สมัยใหม่ที่มาเริ่มมาแรงนะครับก็เป็นพวกโพลิเมอร์หรือพลาสติกต่างๆอย่างเช่นพื้นนะครับพื้นลามิเนตมาแทนไม้จริงได้เกือบหมดแล้วนะครับเพราะไม้จริงเนี่ยมันสวยและมีคุณค่าก็จริงนะครับแต่ว่า มันก็จะตามมาด้วยปัญหาหลายอย่างนะครับอย่างเช่นพื้นนะครับพื้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นโพลิเมอร์ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับไม้จริงก็ยังอยู่ในบ้านที่ราคาพรีเมียมอยู่นะครับซึ่งราคาแพงมากเลยสมัยนี้
ประตูหน้าต่างนะครับ
ประตูหน้าต่างเดี๋ยวนี้ก็พลาสติกเกือบหมดแล้วครับโพลิเมอร์เกือบหมดแล้วทั้งวงกบด้วยนะครับ ไม้เนี่ยถูกแทนที่เยอะมากเลยครับอาจารย์
ก็มองอนาคตของวัสดุก่อสร้างหรือพวกเทคโนโลยีประกอบพวก IoT พวกนี้ครับต่อไปแนวโน้มจะทุกคนใช้กันหมด
อ๋อ
ในอนาคตไหมครับ
ครับเมื่อมันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปเนี่ยต้องใช้ครับใช้แล้วถึงจะรู้ด้วยบางเทคโนโลยีถูกครับแล้วก็เรื่องของพลาสติกน่าจะมาแรงมากๆในยุคต่อไป โพลิเมอร์เนี่ยครับทางวิศวกรรมเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมาแรงในยุคต่อไป
มันจะต้องมีกลุ่มผู้ประกอบการที่จะเป็นแบบ traditional เดิมๆคิดว่าเขาจะไปรอดไหมครับใน3ปี5ปีข้างหน้า ไม่เอาเทคโนโลยีนวัตกรรมพวกนี้มาใช้เลยอันนี้จะเดิมคือก่ออิฐฉาบปูน ถ้ามองในภาพรวมนะเอาในภาพรวม
ครับ ครับ
เขาจะรอดไหม
ถ้าในระยะสั้นๆอย่างที่อาจารย์ว่าสามารถรอดครับเพราะว่าจริงๆ กลุ่ม user เนี่ยหรือกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองไปไกลนักนะครับ ผมว่าพวกนี้จะไม่รอดก็ต่อเมื่อทุกคนเริ่มใช้และตัวเองตามเทคโนโลยีไม่ทัน ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าคงจะอีกระยะเวลาพอสมควรเพราะจริงๆแล้วเราเป็นผู้ประกอบการนะครับอาจารย์เราต้องตามหลัง ลูกค้าอยู่หนึ่ง step อยู่แล้วนะเพราะจริงๆเราต้องทำตาม requirement ของเขา ทีนี้ความเชื่อเขาเป็นอย่างไรนะครับ
ช่องทางนี้จะให้ภาครัฐช่วยยังไงในแง่ของเจ้าของบ้านนะ เราควรจะแนะนำยังไงดี
จริงๆถ้ามีเรื่องของกฎหมายนะครับหรือถ้ากฎหมายเนี่ยมันเป็นการบังคับเกินไปไม่มีอิสระเสรีเนี่ยอาจจะมีการจูงใจนะครับโดยการให้รางวัล นะครับเรื่องการลงโทษไม่มีอยู่แล้วถูกไหมครับใครไม่ทำอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าจะทำให้ไปในทิศทางที่ต้องการเนี่ยน่าจะมีการจูงใจ ครับมีการให้รางวัลอาจจะเป็น เรื่องของระบบภาษีนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ถูกลงอย่างเช่น ค่าน้ำค่าไฟถูกลงอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการให้รางวัลอย่างหนึ่งที่ทำให้จูงใจและให้เขาหันมาสนใจ หรือว่าเริ่มทดลองใช้มันต้องเป็น stage อะครับอาจารย์คือถ้าเขาเริ่มสนใจก่อนนะครับตอนนี้ต้องทำให้เขาสนใจทำให้เขาทดลองใช้นะครับเพราะใช้แล้วดีเนี่ย อันนี้ไม่เป็นไรแล้วจากนั้นเขาก็จะไปตามธรรมชาติแหละ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ
ครับ
ในแง่ของ ให้ลูกค้าเขาเข้าใจก่อน
ใช่ครับเพราะแรงดึงมันสูงกว่าแรง push นะครับเพราะว่าอย่างผม push เนี่ยพูดตรงๆผมเป็นผู้ประกอบการผมก็มีความเสี่ยง ถ้าผม include เทคโนโลยีเข้าไปแล้วต้นทุนผมสูงเนี่ยผมอาจจะแข่งขันในตลาดไม่ได้ผมก็ต้องใช้ <laughs> เทคนิค เทคนิคนี้ไม่ได้หมายความว่าโกงนะครับอาจารย์ผมต้องใช้ความรู้อีกด้านหนึ่งเพื่อทำให้ต้นทุนมันต่ำอย่างที่ผมเรียนเรื่องของ precast เรื่องของ BIM เรื่องของการจัดการนะครับจริงๆมันมีเรื่องไม่ใช่วัสดุอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการจัดการด้วย นะครับทุกอย่าง3อย่างเนี่ยทำให้ต้นทุนอีกฝั่งหนึ่งต่ำแล้วผม add value ตรงนี้เข้าไปเพื่อสร้างให้ value รวมของผมเนี่ย total แล้วมันมากขึ้นเนี่ย ผมก็จะไม่เสียเปรียบในการเพราะนั้นเรื่องของเอกชนเนี่ยถ้าจะให้เขานำเลยเนี่ยนะครับ เขาจะดูเรื่องงบการเงินก่อนนะครับว่าเขามีความเสี่ยงเขาจะเสียหายไหม ถ้าเขาเสี่ยงที่เขาจะเสียหายเนี่ยเขาคงไม่มีใครทำงั้นการพูลเนี่ยผมว่าเป็นพลังที่แรงกว่า
ก็คือให้ความรู้
ครับ
เจ้าของบ้าน
ครับ
ให้เขาตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ตระหนักกับเรื่องของ การใช้พลังงานอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเขา
พอเขาเริ่มเห็น
ข้อสำคัญคือเขาได้ benefit อะไรจากรัฐหรือในการรู้แล้วก็ใช้ได้ benefit จากการใช้นะครับค่าไฟเขาถูกลง สุขภาพก็ดีขึ้นนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้ประกอบการที่ตามไม่ทันนะครับอย่างที่อาจารย์ถามผู้ประกอบการที่ตามโลกตอนนั้นไม่ทันเนี่ยก็แน่นอนครับก็ อยู่ไม่ได้ ครับก็ต้องเปลี่ยนตัวเองถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องออกจากธุรกิจไปเลยครับ
ลูกค้าจริงๆของ SC Grand เนี่ยคือคนที่คิดประมาณไหนกลุ่มประมาณไหนแล้วก็จุดเด่นของ SC Grand ที่ไปตอบโจทย์เขาได้เนี่ยครับ
โอเคครับอาจารย์เป็นธรรมชาติคนครับลูกค้ากลุ่มที่คิดถึงความคุ้มค่า จริงๆคนเราตัดสินใจนะครับไม่ได้ based on อะไร based on อันดับแรกเลยนะครับคือความคุ้ม นะครับเงินที่จ่ายกับ value ที่ได้เนี่ย
ครับ
ถ้ามันมากกว่าเนี่ยยังไงตัดสินใจได้ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้ value มันไม่ได้เกิดจาก price อย่างเดียวนะครับราคาอย่างที่ผมเรียนนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ ความรู้สึกบ้านเนี่ยที่มีความมั่นคงถาวรนะครับอยู่อีก10ปี20ปีแทบไม่ต้องซ่อมอะไรเลยเพราะการซ่อมเนี่ยมันมีคอสมหาศาลนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความยุ่งยากในการไปตามคนมานะครับการรอคอยสมมติห้องน้ำเสีย นะครับรอ 3วันอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเขาตัดสินใจเลือก
อือฮึ
ผู้ประกอบการที่ดีแล้วทำงานก่อสร้างคุณภาพดีตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ต้องไปจ่ายพวกนั้น
ครับ
ผมคิดว่า factor พวกนี้ประกอบกันเนี่ยเขาเรียกความคุ้มค่า
อือฮึ
นั้นคนที่เป็นลูกค้าของ SC Grand เนี่ยก็ผมคิดว่าเขา concern เรื่องความคุ้มค่า
ครับ แล้วคิดว่าใน บ้านทุกวันนี้ของ SC Grand ก็คือใส่เทคโนโลยีเข้าไปมากพอสมควรละ
ครับ
ระบบเรียกว่าเป็นพวก Home Automation ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อนาคตมีอะไรจะใส่เข้าไปอีกไหมครับอีก5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้า
ก็ดูตามเทคโนโลยีเลยครับอาจารย์ ถ้าเทคโนโลยีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับ
<laughs> ครับ
เราก็ทำอยู่แล้วครับ
อยากจะฟังข้อเสนอแนะ ที่รวมๆครับ
ครับ
ว่าอาจจะ ในแง่ของ อยากให้ภาครัฐช่วยอะไร
อืมครับ
นะครับเป็นผู้ประกอบการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเรื่องอื่นนะอย่างเช่นเรามีผู้ผลิตวัสดุก่อสร้าง ในรายการที่ต้องเกี่ยวข้อง อย่างลูกค้าเราคุยไว้แล้ว
ครับ
นะครับ หรือว่าหน่วยงานภาคการศึกษา
ครับ
นะเกี่ยวกับคน
ครับ
ใช่ไหมคนของเราแล้วก็ลูกค้าด้วย แต่ลูกค้ามักจะเป็นเราจะเป็นคนจำนวน ใช่ไหมที่จะให้ความรู้ภาคการศึกษาอาจช่วยได้ด้วยนี่มัน อันนี้เป็นเรื่องครับคิดว่า อยากจะมีข้อแนะนำแล้วเขามาพุชมาช่วยอะไรเราบ้างไหม
อ๋อ จริงๆถ้าไอเดียผมนะครับเรื่องของ เรื่องใหญ่ขนาดนี้นะครับเรื่องของพลังงานสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ จริงๆภาครัฐกับภาควิชาการเนี่ยนะครับพวกอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถเก่งๆในการพัฒนานวัตกรรมนะครับแต่พัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีคนใช้คนที่ใช้เนี่ยหรือคนที่กล้าใช้และมีเงินใช้เนี่ยมากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นภาครัฐของทุกประเทศในโลกนะครับ เพราะว่าจริงๆการวัดผลเนี่ยว่าใช้เงินไปแล้วเนี่ยนะครับวัดผลว่าเอ๊ะมันคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเนี่ย เขาไม่ได้วัดเป็น ผลประกอบการหรือเป็นกำไรขาดทุนแต่เขาวัดอาจจะวัดเรื่องของประโยชน์ของประชาชนเรื่องของสังคมนะครับ ถ้ามันดีต่อสังคมต่อคนเนี่ยในประเทศเนี่ยก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุนแล้วหรือการทดลองจ่ายในเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วนะครับและอีกอย่างเนี่ยก็จะเป็นผู้นำในการ ให้คนทั่วไปเห็นที่ผมเรียกว่า pull strategy ที่ผมบอกนะฮะ pull strategy ให้คนเนี่ยจูงใจให้คนเนี่ยมาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆด้วย แต่ว่าถ้าให้เอกชนอย่างผมอย่างเงี้ยนะฮะไปลงทุนใช้ก่อนเนี่ยบางทีเราก็ต้องดูผลประกอบการด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นการ มีทุนน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วก็การกล้าตัดสินใจก็ต้องน้อยกว่าทางรัฐแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าการจะเป็นผลดีต่อสังคมนะครับผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องช่วย นะครับอย่างน้อยก็เป็น leader ในการใช้นะครับจูงใจให้คนหรือว่าทำให้คนมีความกล้าครับ
อย่างน้อยทำให้เทคโนโลยีมันถูกลง
ใช่ครับแล้วก็ใช้ให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
แล้วเพื่อนะครับเพื่อให้คนเห็นว่าประโยชน์ที่ตัวเองจะได้อะได้อะไร
ครับ
นะครับเพราะเห็นประโยชน์ที่ตัวเองจะได้อะไรเนี่ยมันถึงจะตัดสินใจต่อไปว่าเขาจะใช้ยังไงใช้เมื่อไหร่
ก็เรียบร้อยครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสามท่านนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ